แม่ลูกลูกตัวเมียสูงร้อยสามสิบสองบวก ลูกประมาณ
สองสามเดือน สองเดือน
สองสามเดือนแล้วครับ
แหมไปจับไปขึ้นมายางบ่มัน
พอเปิดเท่าได้ก็พอ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า ราคาต่อรองได้ครับ แม่ลูกคมหกสิบ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียทั้งคู่ครับ
ท้องสามเดือนเอออายุสามเดือนสามเดือนเลยล่ะ
สามเดือนแม่ใหญ่ๆก็มีครับแม่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบ บวกบวก
ไปหาแม่ไปแม่เจ้าอีไสไป
แม่ใหญ่ๆร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
ไป หาแม่เจ้าของไป สาวมีตำหนินิดนึงบอกไปเลย
ครับ ลูกสาวมีตำหนินิดนึง คนที่ชอบคนที่กำลังพัฒนาต้องการควายพัฒนานะครับ เชื่องเชื่องครับทุกตัว จับได้รูปได้ขี่ได้ทุกตัว
กล้วยบ้านกล้วยบ้าน
ควายบ้านๆครับ